ขอแก้มือสามตัวตรงๆ พี่น้องบ่หลายหางสองหางพี่น้องแคนแคนๆ
อืม
เลขสองตัวนั่นสามหาง เลขเลขสามตัวนั่นสองหาง
ครับ
นี่เป็นทุกช่องละ
อ่ะ
นี่คุณพ่อขอแก้มือแล้วพี่น้อง
โอ้
ขอแก้มือสามตัวตรง
ครับผม
โอ้อืมเอาแก้มือสามตัวตรงๆครับ
ครับผม งวดนี้ ขอท่วงบัลลังก์ขึ้นนะพ่อนะ
ๆ ครับครับ
เอาพี่น้อง
เอาลงล่างไปยังเข้า
บ่หลายหางเลยพี่น้องบ่หลายหางสองหางพี่น้องแคนแคน
อืม อืม
ลงน้ำกันเนี่ย
อืม
ยับลงมานั่งน้ำกันไกลๆไปยัง
สองหางวัดที่พ่อ
ครับสองหางแคนแคน
อ
แต่ว่าแต่แต่ว่าเลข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 สองตัวนั่นสามหาง
ืม ครับผม
เลขสามตัวสามหาง
อืม
แต่ว่าเลขเลขสามตัวนั่นสองหาง
ครับอืม
ก็มีเลขล่างไงสองหาง
ครับ
ให้ครบสูตรรถพี่น้อง
อ
โอ้เอาชุดเดียวจบเลยแมันว่าพ่อ
ื ม
งานแม่นให้เรียกเรียก
อืม
ไปจับจองลอตเตอรี่รถขัดขึ้นมากน้ำ
ครับ
ครับ อืม
พี่น้องเอ้ยอั่นคุณพ่อขอขอแกงข้าวเด้อเด้อ
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่เขาคุยกันด่วนนั่นล่ะที่คุยกันน่ะอยู่ในซองมาเองน่ะคุยกันว่ามันไล่มันเออเรือไปมากอะไล่มันหายอ่ะเด้อพี่น้อง
ครับ
ไล่หายพี่น้อง พี่น้องอยู่ขันอยู่อะไรยินคลิปพวกพ่อแหวพอ พ่อไสวพารวยหรือผู้ถอพระรวยก็หรือต้องมาหอกหางเฮงพ่อหมอกพ่อมวลหรือต้อง
อืม
เก็บหัวขาที่เป็น FC ของคุณพ่อก็ขอทักทายเขามาไล่ไล่ไม่เลยพี่น้องกับเบอร์เก้าแล้วน่ะให้เขามา
อืมอืม
โอ้อืมทักไล่ไปไหมแม่นบ่พ่อ
บอกมันเปิดพี่น้องฮะ
ทักไล่ไปไหมแม่นบ่
เออทางไล่ไปไหมคุณพ่อมันสั่งมันสั่งบ่ได้มัน
อืม
มันมันเลี้ยวบ่เห็นบัดนี้
อืม
เขาเอาหยังล่ะไปล่างอ่ะไปล่างมันน่ะหายเกลี้ยงตับไปเลย
อืม
อืม
บนวิ่งสามปักลักอยู่เลยบอกว่าลักหน่วยเลยพี่น้อง
อ่ะ
อืมวิ่งสามหลักหน่วย
สิบล้านบ่พอ
ไอ้ว่าสิแก้สิบห้าแล้วงวดนี่
หือ
เอาสิบห้าพุ่นนะครับว่างั้นสิบเนี่ยมัน้
โอ
มันหายไปสิบเนาะ
โอ
เออ
มันต้องมันต้อ้งทบทุนเนี่ย
เออ
เขาขึ้นมาตัวเอาดอกเอาดอกดอกมาพร้อมมา
เออ
โอ
หาล้าน
อืม้
โอ้สิบห้าล้าน
คนที่นี่บ่ย่านสวนนี่พี่น้องย่านต้น คนรวยพี่น้องรวยไปหนารวยไปหนาพี่น้อง
อ่า
เออย่านย่านรวยเอาไปว่าไหวบ่พ่อ
ครับ คนหมู่นี้จนบ่เป็นพี่น้องมีแต่รวย
โอ้
ฟังฟังจะว่าจะไปหาซื้อสอบน้ำตาลนี่เป็นหยัง ผมแน่ได้หวันนี่แล้วซื้อสอบน้ำตาลใส่เด้อ
อ่า
ว่ามันสอนน้ำตาลสอนบิ๊ก
เออสอบบิ๊กไหมพ่อ
เออ
เออ
ตอบปิ๊กกูด้วนตุ้งปุ้ยมันเป็น
อืมอืม
เออ
เออ
อืม
ถุงตัว
เออเออ
สอบสอบบิ๊กคือเพิ่นใส่ปูนผงอะนะสอบ
โอ้
เออมันใส่อันพวกกดน้ำตาลน่ะนะ
ละตั้งตันนั่นบ่พ่อ โอ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเต็มถุงเลยนะพ่อเนาะ
้ อืม
เออ
ตันหนึงแล้วล่ะ
โอ้เต็มถุงเลยมันก็จะปวด
มันมันมันคล้ายๆครับ
โอ้
เขาเขาใส่เม็ดปกติไอ้
เออ
ปกติ
โอ
เออแม่นแม่นแม่นพ่อนั่นละนั่นละ
อ่าอ่า
เพิ่นเอิ้นว่าบิ๊กอืม
นั่นน่ะบิ๊กเนาะ
อู้ถ้าเต็มถ้าเต็มถุงเนี่ยเอาแค่นยกขึ้นนะพ่อเนาะ
อืม
โอ้ยสี่คนยังเอายกมาไว้เลยเนาะ
โอ
อ่าอ่า
ต้องพูดมันเนาะ
้ยบ่ไหวแล้วมันเป็นตันเนี่ยพ่อ
งาน
ทับสร้างขี้แตกแปะพุ่นแล้วพ่อ
เอาเอาตรงๆเลย
อ่ะ
วิ่งบนวิ่งสามหลักหน่วยเม็ดเดียวพี่น้อง
อ่า
ครับผม
บนวิ่งสามพี่น้อง
งาน
บนวิ่งสามพี่น้อง
วิ่งสามแล้วก็ลักหน่วยพร้อมนะพี่น้องลักหน่วยบนแม่น
อ
อ่าวิ่งสามหลักหน่วย
ืมอืมเอาพี่น้องเนาะ
ๆย้ำกับสูตรเก่าแล้วพี่น้องย้ำมาสูตรเก่าแต่ว่าขยับ ขยับงวดก้อนมัน มันตัวเดียวตัวเดียว
เออ
อืม
บาดเดี๋ยวขยับเป็นสองตัวมันก็มากคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
มันก็ซ้อนกันคือเก่าน่ะ แต่ว่าสูตร สูตรหลักสิบบนนั่นก็เฮ็ดไว้อยู่พี่น้อง
ครับ
เฮ็ดไว้อยู่
อ่า
เอาหลักร้อยหลักหลักร้อยมีสองสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
บ่บ่บ่แบบเลขบ่กลับเด้อพี่น้องเลขไม่มีการกลับ
อ่า อืม
พี่น้องคันบ่ถือก็คือว่านั่นน่ะมันบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขหูเปียกไม้พี่น้องเลขสูตร
ครับผม
บอกพี่น้องไว้ตรงๆพี่น้อง
อืม
หลักร้อยมีแปดกับเก้าเด้อพี่น้อง
โอ้
หลักร้อยมีแปดกับเก้า
อืม
ส่วนหลักสิบมีเจ็ดมีแปดมีสองนะพี่น้อง
แปดกับเก้า
หลักสิบนี่
หลักสิบ
เจ็ดแปดสอง
อ่าเจ็ดแปดสอง
เอาจับ จับสองตัวก่อนนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับ
สองสาม
อ่า
สอง
เจ็ดสาม แปดสาม
แปดสาม
ย้ำบอกว่าชุดนี้ให้ไปล่างบนพร้อมเด้อพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ชุดนี้ล่างบน
อ่ะ
ย้ำแบบตรงๆพี่น้องชุดนี้ให้มีสิทธิ์เขาบนเขาล่างนะพี่น้อง
ครับผม
ล่าง
ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัวผมสิจับให้สองหางแปดเจ็ดสามพี่น้อง
ครับ แปดเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามพี่น้อง
เก้าเจ็ดสาม
ที่เหลือให้พี่น้องจับเอา
ครับผม
ก็จับให้ซ้ำนี่
โอ้
แล้วก็ฟันให้ซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
อืม
หางเดียวแขนแขนๆฟันให้สามฟันให้เจ็ดสามพี่น้อง
อ่ะ
เจ็ดสามสองตัว
เจ็ดสามย่อมมาเลยออกวันที่ลำวันวันวันไหนอ่ะพ่อไหว
วันเสาร์ครับ
ออกวันไหนครับ
วันเสาร์ครับ
ครับวันเสาร์ครับ
เสาร์อ่ะ
แมนตี้แมนบ่หลัง
น่า ครับผมน่าจะใช่อยู่หรอก
อืมวันที่หนึ่งกุมภานะครับว่าเอาวันที่หนึ่งกุมภาเลย
อืม เออ
เสาร์อาทิตย์ FC
เสาร์
วันเสาร์
ไปเบิ้งเอาครับ
วันเสาร์เหรอครับ
สามตัว วงกลมตัวไหนพ่อ
สองหางสองหางมาทอกันเลยพี่น้อง
เอาทอกันเล่นปะ
โอ้เอาเกินกัน
อืม
พอทอกันเลยย่ำไม่แค่สองหางแค่นั้นน่ะ
บ่
อ่ะ
ไอ้เทียน
โอ้ คือมีแปดกับเก้าเท่านั้นหนึ่งที่หลัก
ครับ
ร้อย
ลักร้อยมีแปดกับเก้ามันมาได้แค่หางเดียว แต่ว่าบ่รู้ว่าที่เขาหางไหนแค่นั้นย่ำบอกสองตัวให้เจ็ดสามหางเดียวบ่ต้องกลับ
โอ
ครับผม
้
แล้วก็ส่วนส่วนแปดสามส่วนสองสามก็ขันมักก็จังเอาไอ้ใส่เลขลักร้อยเลยพี่น้อง
นะครับผม
นั่นคือขึ้นพอพอบ่จับลักร้อยใส่ให้กันพี่น้องมักก็ขึ้นมากันนั่งจับเอาพอสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าบทนี้บทสินได้ได้นั่นคือแปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามเลยพี่น้อง
อืม
อืม ครับผม
ห้ามไม่ต้องกลับ
โอ้
โอ้ ไม่ต้องปรับ
ครับ
เอา
อืม
ระบุให้ FC ไว้ไม่ต้องปรับ
อืม อืม ครับ
ย้ำบอกว่าเลขเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสามอ่ะเจ็ดสามครับแปดสามครับไอ้
สองสาม
ไข่ไข่ลงรางนะไม่เลื่อยพี่น้อง
โอ้ เป็นบนล่างนะพ่อเนาะ
โอ้
ครับไปเป็นบนราง
อืม
ครับผม
ขาเลขล่างให้ทิศทิศสองแปดมานำนะพี่น้อง
อืม
โอ้ เลขล่างน่ะให้ติดสองแปดไว้
ครับติดสองแปดติดสามแปด
เอ่อ นั่นคือตัวกันบอกพ่อ
อืม
มันมันมันบ่ตัวกันมันเลขเลขสามหางหนึ่ง
โอ้
อืม
คือคล้ายๆเลขล่างมันมี อันนี้เจ็ดสามเจ็ดสามแปดสามจังซั่นไอ้แปดสองจังซั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โอ
อืม
มันมันมันมีซ้ำนี่พี่น้องสัมเพาะเลขล่าง
้ อืม
ครับ
เฉพาะเลขล่างได้อพี่น้อง แต่ส่วนเลขบนมันก็มี
เฉพาะล่าง
อ่าแปดสามสองสามเจ็ดสามเน้นเจ็ดสามพี่น้อง
อืม
เน้นเจ็ดสามหางเดียว
อ่า
ส่วนบนนะพี่น้อง แต่ส่วนเลขสามตัวกะบ่เน้นให้มันมาทอกันพี่น้องเพราะหลักร้อยมันแค่สองตัวหนึง
อืม ครับผม
มันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดเลยพี่น้อง
อืม
หลักร้อยสู่นี่หกงวด
โอ้
อืมอืม
บ่ยากพี่น้องบ่ยากหรอกหลักสิบบนหลักหน่วยบน
อ่ะ
หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกด้วย
พี่น้องเนาะ
แปดคงที่แล้วก็บวกหนึ่งพี่น้อง
เฉพาะบนนี่พี่น้องเด้อเนาะสำหรับเซียนระยองครับผม
มันสิมีเลข ลูกน้องให้กันน่ะไล่ๆมากมันก็ น่าที่มีสิทธิ์รุ่นรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องมีสิทธิ์แท้ๆละ
โอ้ อ่ะ
โอ้ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
เขาเลขวันเสาร์นั่นเขาเลขวันเสาร์นั่นวงกลมไปที่แปดเจ็ดสามพี่น้อง
แปดเจ็ดสามครับ
อืม
ครับเขาเลขวันเสาร์
FC ครับผม
แต่ว่าคันคันเลขย่านจะเลขบินบินนะพี่น้องเลขมันปีนเนี่ยสมมือมันบอกออกจะออกปีน
อืม แคปหน้าจอครับผม
ครับปีนมันก็ต้องเป็นเก้าอยู่ครับครับปีนก็เป็นเก้าอยู่ด้วยพี่น้องเก้าเจ็ดสามนั่นน่ะ
โอ้ ครับผมเก้าเจ็ดสาม
แต่ว่าเก้าออกมาสองงวดแล้ว
อืม
เกิดเขาไปเกิดเขาไปอยู่หลักร้อยก็ได้เลยพี่น้อง
อ่า
อันมันก็เข้าสู่
โอ้
ยามให้ระวังแปดบแปดบแปดสองกับแปดสามนี่แหละ
อ่ะ
ย้ำเลยแล้วเรียกล่างพี่น้อง
อืม
ครับ
อันเลขว่าแปดเจ็ดสามนี่พี่น้องเอาว่างดีๆ
อ่า
แปดสองเนี่ยว่างเลยละ
อืมครับ
ครับ
เอาเลขเลขเลขกันเลขล่าง ผมให้ยักสองหางเลยพอไว้
ครับ
ผม ผมแปดสามครับแปดสองอะละ
ครับผมอืม
พอพอเลขล่าง
เลขล่างแปดสามแปดสองแปดสามนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าชุดนี้เน้นล่าง
สุดนี้เน้นล่างพี่น้อง
ครับผม
แต่เน้นบนผมเน้นให้เจ็ดสามหางเดียว
ครับผม
ครับผม
ย้ำบ่ต้องกลับเลยพี่น้องเพราะว่าหน่วยคือหน่วยสิบคือสิบร้อยคือร้อยพี่น้อง.
อ่าครับผม